สวัสดีทุกท่านนะคะก็ขอสรุปที่ประชุมกันเมื่อกี้ค่ะเ,เรื่องแรกนะคะก็มีการคุยกันในเรื่องของ JBC ที่ประชุมผ่านไปนะคะที่14-15ที่ผ่านมานะคะก็ถือว่าเป็นผลสําเร็จนะคะที่ได้มีความคุยกันแล้วก็มีการยอมรับกรอบในการประชุม JBC ค่ะแล้วก็รายละเอียดก็อย่างที่กระทรวงต่างประเทศได้แถลงไปแล้วนะคะส่วนเ,เรื่องที่2เองเนี่ยก็เป็นเรื่องของการที่ว่าเรามีการคุยกันทั่วดับ นะคะไม่ว่าจะเป็นระดับหน้างานจนมาถึงระดับของนายรัฐมนตรีนะคะก็คุยกันติดต่อสื่อสารอย่างต่อเนื่องนะคะวันนี้เองที่เราประชุมค่ะมีในเรื่องของการตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจนะคะเพื่อตามสถานการณ์นะคะก็เป็นทีมไทยแลนด์ของเรานี่แหละคะ่ะแล้วก็ต่อจากนี้นะคะก็จะให้ทานายรัฐมนตรีช่วยกะลาโหมนะคะเป็นคนนำทีมในการอมอนิเตอร์ข้อมูลข่าวสารทั้งหมดนะคะแล้วก็ดำเนินการต่างๆค่ะ แล้วก็ในเรื่องของ ICJ นะคะในเรื่องของศาลโลกนะคะเราก็ประเทศไทยก็คือไม่ยอมรับนะคะในเรื่องของศาลโลกนะคะแต่ว่าก็ตอนนี้เองค่ะเรามีการตั้งทีมทํางานเช่นกันว่าเราจะปกป้องแล้วก็ตั้งรับอย่างไรนะคะแล้วก็หาในเรื่องข้อมูลต่างๆเนี่ยว่าเราจะสามารถปกป้องประเทศของเราอย่างไรหรือว่าตอบโต้อะไรยังไงบ้างเนี่ยเราจะต้องมีกรอบ ในการทํางานนี้ซึ่งตอนนี้เนี่ยค่ะเราก็ศึกษาในเรื่องของกฎหมายแล้วก็ประวัติความเป็นมาทุกอย่างนะคะก็มีข้อมูลไว้ครบหมดแล้วค่ะก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ความคืบหน้าของการประชุมกันในวันนี้ค่ะเชิญคําถามค่ะ จริงๆแล้วนะคะในเรื่องของอการปิดด่านนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ปิดเราไม่ได้ปิดด่านเรากําหนดเวลาการเปิดปิดนะคะซึ่งเปลี่ยนไปจากเดิมเมื่อมีการประทะก,กันเกิดขึ้นนะคะจริงแล้วเนี่ยทางประเทศไทยเองเนี่ยได้ทราบจากเพจกระลาโหมของทางกัมพูชานะคะคือเรามีการตกลงกันแล้วนะคะคุยกันแล้วและทีนี้เนี่ยพอหลังจากการคุยกันว่าจะมีการปรับกําลังใดๆก็ตามเนี่ย เราก็มีการที่ประชุมสมชเลยวันนั้นก็มีการมอบอํานาจให้เรียบร้อยว่าทางทางกองทัพเนี่ยได้ให้ดูได้เลยว่าสถานการณ์ข้างหน้าเป็นอย่างไรเพื่อจะได้ปรับให้เข้ากับสถานการณ์นะคะพอเราคุยกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางเพจของกาลาโหมของกัมพูชาได้ออกมาบอกว่าจะไม่มีการปรับกําลังนะคะเราก็เลยกําหนดเวลาในเรื่องของการเปิดปิดด่านนะคะพอกําหนดในเรื่องของเวลาแล้วเนี่ยก็ กพูชาก็ควรกำหนดเวลาเช่นกันนะคะต่างคนต่างกำหนดเวลาแล้วตอนนี้เองเนี่ยดิฉันก็อยากจะแจ้งหนึ่งว่าเรามีการคุยกันที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ของดิฉันได้คุยกับนายกพูชาครั้งแรกเนี่ยน่าจะเป็นวันแรกเลยยี่สิบแปดยี่สิบแปดได้ได้คุยยี่แปดค่ะวันวันที่เดือนเดือนของพฤษภานะคะได้คุยตั้งแต่พฤษภา ก็คุยกันมีการตกลงร่วมกันความเห็นร่วมกันคือว่าเราต้องการสันติภาพให้เกิดขึ้นระหว่าง2ประเทศไม่ต้องการความขัดแย้งต้องการจะรักษาชีวิตของพี่น้องประชาชนทั้ง2ประเทศนะคะไม่มีการเสียเลือดเนื้อของทางทางทหารด้วยนะคะอันนี้คือสิ่งที่เห็นตรงกันนะคะก็คุยกันมาเรื่อยๆค่ะแล้วก็ดิฉันก็พยายามจะคุยอยู่ในกรอบ ของทวิภาคีนะคะนั่นคือกรอบการคุยระหว่างประเทศที่ทุกประเทศเนี่ยเมื่อมีการติดต่อสื่อสารกันเนี่ยเราต้องมีกรอบความเข้าใจร่วมกันเพื่อที่จะให้เป็นไปตามกลไกของระหว่างประเทศนะคะแน่นอนว่าการคุยกันหลังใหม่มีแน่นอนนะคะในการตกลงกันก่อนว่าอะไรยังไงแต่สิ่งที่สื่อสารออกมาทางโซเชียลที่นอกกรอบนะคะแล้วก็เป็นการสื่อสารที่ไม่โปรเ e s ช i o n a l ที่ออกมาอยู่เรื่อยๆนะคะก็ทําให้เกิดความวุ่นวายนะคะในการจัดการนะคะทั้งสิ่งที่คุยกันหลังใหม่และสิ่งที่คุยกันแบบออฟ i ิเชีแบบเป็นทางการนะคะก็ดิฉันคิดว่าการสื่อสารแบบนี้ทําให้เกิดผลลบนะคะกับทั้งสองประเทศสิ่งที่ข้อความที่ทางกัมพูชาได้โพสเนี่ย เราต้องคำนึงถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชนทั้งไทยและกัมพูชาด้วยนะคะการที่จะประกาศเรื่องการปิดด่านเลยหรือใดๆเนี่ยเป็นการที่เกิดผลกระทบต่อประชาชนไทยและประชาชนกัมพูชาทั้งสองประเทศนะคะเรามีความห่วงใย,ยอยู่แล้วค่ะทั้งทั้งเรื่องว่าการค้าขายตรงนั้นที่เกิดขึ้นการส่งผลไม้ผักถ้ามีการปิดด่านทั้งหมดนะคะมันกระทบ แน่นอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงไม่มีการปิดด่านเราปรับเวลาในการเข้าออกของคนและสินค้านะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและดิฉันเองเนี่ยได้แจ้งทางกัมพูกายอยู่แล้วว่าดิฉันจะมีการประชุมในวันนี้ก่อนนะคะเพื่อที่จะรายงานผลว่าเราจะดําเนินการยังไงต่อไปซึ่งดิฉันเองตอนนี้ ได้ส่งข้อความนะคะถึงท่านนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาว่าเสนอให้มีการจัดประชุมของ r b c เกิดขึ้นนั่นก็คือการประชุมระดับของกองทัพนะคะของทั้งสองประเทศให้คุยกันว่าจะดําเนินการอย่างไรต่อนะคะอันนี้ก็เป็นการส่งแต่ได้แต่ว่าเพิ่งส่งไปนะคะก็คือวันนี้ที่คุยกันประชุมเนี่ยก็เพิ่งเพิ่งเพ,พิ่งส่งไปนะคะแล้วก็ได้รับ เห็นข้อความที่โพสต์ในในเฟซบุ๊กะคะก็อันนั้นก็อย่างที่บอกค่ะเป็นการสื่อสารที่ไม่อยู่ในกรอบนะคะท่านองาแจกระุยาวบู้เ่หมือนว่าขาออกมาคืยเนี่พยายามที่จะใช้วิตาทในการคยแก้ไขปัญหาตรงนี้ขณะเดียวกันูเหมือนกาไม่จริงใจกับการที่จะยแบบวิตคอก็อย่างที่บอกนะคะว่าที่ประชุม j b c เนี่ย เราประชุมด้วยกันทั้งคู่ถือว่าเป็นผลสําเร็จในการคุยก็คือว่าเรายอมรับกรอบนี้คือกรอบของ JBC นะคะนั่นคือการประชุมกันแล้วก็บอกว่าเเราต้องการสัญญาภาพร่วมกันทําอย่างไรได้บ้างที่จะเกิดขึ้นนะคะจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของ JBC คิดว่าไม่ใช่ปัญหาไม่ไม่คิดว่าตรงนั้นไม่ไม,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 ไม่ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าที่คุยด้อันที่กระทรวงต่างประเทศได้ได้ไดถแถลงออกมาเนี่ยในเนื้อความหรือทุกอย่างเนี่ย เราได้เราได้ชี้แจงแล้วนะคะไม่ได้ติดขัดว่าพลิกล็อกหรืออะไรทั้งสิ้นใน jmc นะคะนี่เหมือนกมีาเื่อนส่งทางข่าวสาระคะ,คะมืองยังไงค่ะ,คะก็ดิฉันก็บอกอยู่นี่นะคะ่ะว่าการที่สื่อสารแบบนี้เนี่ยไม่ได้เกิดผลดีกับทั้งสองประเทศนะคะดิฉันบอกแล้วว่าจริงแล้วเนี่ยการปล่อยข่าวหรือะไรก็ตามเนี่ยอย่างอย่างข่าวหลายๆข่าวหลายๆชอ็อตที่ออกมาเนี่ยก็เคยได้มีการตกลงกันอยู่แล้วว่าเอออย่าเพิ่ง อันนี้อย่าเพิ่งปล่อยข่าวนะเพราะว่าเราต้องคุยกันก่อนว่าเอาอย่างไรเพราะว่าคนหน้างานกับคนที่รับฟังข่าวสารเนี่ยคนละคนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทําอะไรตัดสินใจอะไรหรือสัมภาษณ์อะไรไปเนี่ยเราต้องเห็นใจคนหน้างานด้วย ะะที่เกิดขึ้นตรนนั้นเราเราแบบสู้เลยสู้เลยอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องดูคนหน้าง,งานด้วยว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างตงัวฉันเองที่อยู่ในสายของคอมมานด์เองเนี่ยก็ต้องคอยอัปเดตตลอดเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นณนะตอนนั้นมีมีอะไรขึ้นบ้างนะและอีกอย่างนึงเนี่ยการที่เราปิดด่านในกาหนดเวลาปิดเปิดด่านใหม่ในตอนแรกเนี่ยเป็นเพราะว่ามีอาวุธไกลออกมามีอาวุธหนัก ที่ออกมาเริ่มเยอะขึ้นแน่นอนค่ะเราต้องกําหนดเวลาเปิดปิดด่านเพราะประชาชนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยมากมายทั้งสองประเทศนะคะไม่ใช่ของแค่ของเราของเขาก็มีการที่เอาอาวุธใหญ่ออกมาแบบนั้นเนี่ยถ้าเราไม่กําหนดเวลาเปิดปิดเลยแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยความเสียหายมากมายนะคะเราถึงได้กําหนดการเปิดปิดด่านเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราไม่กําหนดอยู่แล้วนะคะมันเพราะว่ามันไม่ม,ไม,มีไม่มีเรื่องอะไรแต่พอเห็นอาวุธที่ครบมันเป็นอาวุธของระยะไกลด้วยซึ่ง อันนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ต้องต้องทำนะคะาใช้มอ๋ออันนี้ถูกจารึกเป็นลายละอักษร<ม>นะคะไม่ว่าจะเป็นประชุมของ JBC เองและหรือสิ่งที่ทีฉันได้เสนอไปตอนนี้นี่ว่าขอประชุมระดับของ RBC ด้วย นะคะจะจะ GBC หรือ RBC ก็ได้ที่เราสามารถคุยกันแบบเป็นจารึกเพราะว่ามันไม่ใช่เกิดขึ้นแค่ว่าอ๋อเราคุยกันแยกย้ายสิ่งที่เราประชุมทั้งหมดนี้มันถูกจารึกเปแลาวอักษรซึ่งทั่วโลกสามารถรับรู้ได้ว่าเราตกลงอะไรกันบ้าง <c oughs> นะคะไม่ว่า <c oughs> อะไรนะคะเออวันนี้ก็วันนี้เนี่ยของกระทรวงต่างประเทศเองเนี่ยมีการเรียกประชุมทูตทั้งหมดนะคะให้ทุกประเทศได้รับทราบว่าทูตคือทูตต่างประเทศทั้งหมดที่มาอยู่ในไทยนะคะ จะจะเชิญมาประชุมใบนี้ทางรัฐมนตรีต่างประเทศเป็นคนจับนะคะแลวจริงๆแล้วเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศเองได้คุยกับทูตดของกัมพูชาเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือน,ต,นตั้งแต่วันที่4มิถุนาแลลวนะคะเรียกมาคุยสองคนเชิญมาคุยสองคนเนี่ยได้คุยตั้งแต่กำหนดตรงแล้วว่าเราต้องการอะไรเราจะทำอย่างไระะเรา move มาตลอดแต่สิ่งที่เราอาจจะทำน้อยกว่าเขานั่นคือการสื่อสารออกพับลิกการสื่อสารออกสาธารณะเพราะเราเคารพ ในการเจราจาระหว่างประเทศเราเคารพกรอบของทวิภาคีเราเคารพเราให้เกียรติทั้งสองประเทศนะคะว่าสิ่งที่คุยควรเป็นสิ่งที่เป็นทางการและอยู่ในกรอบของทวิภาคีอันนั้นคือสิ่งที่ทุกประเทศเมื่อมีการติดต่อสื่อสารต้องยึดกรอบของทวิภาคีเป็นสําคัญนะคะแต่ถ้ามีการสื่อสารที่ไม่ออฟฟิเชียลเกิดขึ้นตลอดเวลาอย่างมากมายเราก็ต้องบอกจุดยืนของเราเช่นกันว่าเราไม่เคยที่จะ ย,ยั่วยุหรือพูดเพื่อให้เกิดการประทะใดๆทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะอย่างที่ฉันบอกว่าคนเสพข่าวเรื่องหนึ่งแต่คนที่อยู่หน้าง,งานอีกเรื่องหนึ่งดิฉันเองเป็นนายกมนตรีถ้าอยู่ตรงนี้แล้วเกิดการประทะกันอย่างรุนแรงตรงชายแดนนั่นแปลว่าดิฉันต้องรับรู้อยู่แล้วว่าต้องเกิดอะไรขึ้นถ้าดิฉันจะต้องตกลงในการประทะมันต้องมีการคุยกับ ทหารด้วยว่าพร้อมหรือไม่เราอยู่ในสเตตัสไหนเขาอยู่ในสเตตัสไหนไม่ใช่จูจ่ๆว่าจะมีเรื่องอะไรก็สามารถออจุดให้ไฟมันติดแบบนี้ได้เลยนะคะอันนี้คือกรอบที่เราทุกคนต้องต้อง,อง,องยึดนะคะแต่ว่าแน่นอนค่ะว่าการปล่อยข่าวหรือปล่อยประโยคอะไรออกมาที่ไม่เป็นทางการนะคะแต่ว่าส่งผลกระทบเนี่ยอันนี้แน่นอนย้ําอีกครั้งค่ะไม่เกิดผลดีกับทั้งสองประเทศค่ะ แจงค่ะคนไทยประเทศไทยนายกรัฐมนตรีกองทัพที่ประชุมวันนี้เนี่ยเห็นตรงกันนะคะเห็นตรงกันในทุกๆส่วนทางกองทัพเองเนี่ยคิดเหมือนเราว่าเราต้องปกป้องอธิปไตยของเราไว้แต่ทําอย่างไรให้ยืดการประทะการเสียเลือดเนื้อให้ออกไปให้ไม่เกิดขึ้นให้ไม่เกิดขึ้นแต่ยังคงรักษาอธิปไตยของเราไว้อันนี้คือเห็นตรงกันทางรัฐบาลแล้วก็กองทัพนะคะ ใครจะปล่อยข่าวว่าโอ้โหตีกันไม่เคยตีกันนะคะกองทัพตอนนี้กับรัฐบาลได้คุยกันทุกเรื่องว่าจะทํายังไงจะมูฟอย่างไรดิฉันเองให้เกียรติกองทัพแต่กองทัพเสมอเพราะเป็นคนหน้าง,งานและเป็นคนรู้ในเรื่องของอาวุธทุกอย่างรัฐบาลก็ต้องคุยด้วยว่าจะเอาอยัางไงดิฉันเองคุยหลังไม่อย่างไรเช็คกับกองทัพทุกครั้งว่าเราเดินอย่างไรที่จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศของเรา นี่คือสิ่งที่ทําเสมอกองทัพเองก็เช่นกันจะมูฟอย่างไรปรึกษากับรัฐบาลเช่นกันว่าอะไรทําได้หรือไม่ได้กรอบของต่างประเทศทําได้หรือไม่ได้อันนี้คือการที่ประเทศเราเป็นแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยดิฉันขอย้ำอีกครั้งว่ารัฐบาลกับกองทัพไม่มีปัญหากันนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันสปอร์ตกองทัพและรัฐบาลให้เป็นหนึ่งเดียวกันเพราะวันนี้เราไม่ได้ต่อสู้กันเองนะคะ เรารักษาอธิปไตยของเราไว้เราพูดในเมสเซจที่มันตรงเราพูดในเมสเซจที่มันสามารถรู้ได้ว่าประเทศไทยเป็นปึกแผ่นค่ะนะคะแล้วเราก็จะไม่ได้ยอมให้ใครมากลั่นแกล้งให้ใครมาใส่ร้ายให้ใครมาคู่นะคะเราก็เป็นประเทศที่มีศักดิ์ศรีเช่นกันเราก็เป็นประเทศที่แข็งแรงเช่นกันเพราะฉะนั้นจุดนี้เองค่ะที่จะทำให้เราทุกคนรู้ว่า วันนี้ถ้าไม่เคารพกฎกติกาก็จะไม่ถูกยอมรับโดยทั่วโลกค่ะขอบคุณค่ะ